สบายดีพี่น้อง มาลาบหมูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือสีมือน้องต่ายเด้อ ซอยซี้นหมูนะ ปลาร้าใส่พี่น้อง ก้อยซี้นหมูมื้อนี้ คน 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 หมากเผ็ดถอกลงตำเรียบร้อย คน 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 คนอีกพี่น้อง ต้นหอมผักชี ลง เฮาบ่ต้องปรุงหยังหลายพี่น้อง แป้งนัวเกลือเรียบร้อย ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ซึ่งอันที่จริงก็บ่ได้ตั้งใจซื้อหรอกพี่น้อง ข้าวคั่วนี่ คิดว่าพริกไทยเม็ดพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วเป็นข้าวคั่ว ก็เลยจำเป็นก็ได้กิน ก็คิดว่า โอ้ย ส่ำข้าวคั่วบ่ซื้อดอก คิดว่าเป็นพริกไทยนะ เบิ่งบ่คัก จับเอาผิด สุดยอดพี่น้อง แซ่บ แล้วเด้อพี่น้อง ลาบหมูเฮา นี่ก็คือผักอีหีนเด้อพี่น้อง เอาแว่น ผักกาดหึ่นหรือว่าผักกาดตดนั่นแหละ ลงพี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องแกงหน่อไม้ลงเป็นผักอีหีนพี่น้อง นี่ปิ้งหมูน้องก๊อฟเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าวแลงกันเด้อ เอฟซี สุขุสุคนเด้อ
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีเอฟซีทุกคนเด้อ มาละ มาก็มาฮอดฟัง 5 โมง 4 โมงนี่พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สบายดีไหม สบายดีนะ
กินข้าวแลงเด้อพี่น้อง เฮ็ดลาบหมูให้บ่าวเขียวกิน เข้าไปอยู่โรงงานเขากินแต่แจ่วปลาแดกกับแจ่วเผ็ด เขาเลี้ยงอยู่ประมาณ
3 มื้อ
3 มื้อ
งบเบิด
ที่เหลือกะซื้อกินเองพี่น้องเอ้ย การกบการเขียดกินบ่าวเขียวก็ได้ อยากกินหมูเพราะดาวลาบหมูเพราะกินเลย
ออกมากออกบ่ได้
ออกมา เมียพี่ก็สิตายคือเดียว ผัวฮะก็สิตาย สิตายอดอาหาร
มา
เนื้อหมูผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ใช่ไหม
ยังค่ะ เนื้อหอม ตุ๊กแกข้าวโพด
เมื่อละหกมันมีไผติดเพิ่นเอาปล่อยออกมาพี่น้อง บ้านโพนสะอาด
กวดเสื้อแล้วบ่มี
ปลอดภัย
ปลอดภัยวันที่15กวดอีกคืนนึง ปลอดภัย มาเรียนมาเรียน มาเรียนได้ดูได้ใหญ่นะบ่เรียนนักกินได้
เมื่อหกก็เปิดแล้วแต่ว่ายังไม่เปิดเต็มที่พี่น้อง เปิด 80% แต่ว่าตลาดยังเพิ่นเปิด เลื่อนไปอีก14มื้อ ถ้ายังมีผลติดเชื้อก็เมื่อตะแค่ เชื้อบ่ติดแล้วก็เปิดได้ ถ้าตลาดเปิด คนอยู่เมือง โพนสะอาดนะพี่น้อง อะไรไปซื้อเครื่องอยู่ท่าแขก
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
แบบนั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคนติดเชื้อกับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่นครหลวง
เพิ่มขึ้นแล้ว แต่สะอึกอยากเว้าเรื่องพี่น้อง แต่คนในบ้านติดเชื้อ เขาปัวคือเศร้าไวเนาะ
มันเขาซักยาวัคซีนเนาะ
มันคล้ายๆกับเป็นหวัดธรรมดาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ฉีดวัคซีนแล้วมันบ่ลงปอดมันบ่อันตรายปัวไว้
เขาก็กินยา
ปัวดีไว้
ยินเขาเจ้าว่ามันมียาแพงยาขีดนะพี่น้อง แพงหนึ่งแล้วก็ ยาปีแล้วก็ยาพาราเซตามอลนี่ เท่านั้นแหละพี่น้องยาปัวโควิด แล้วคือนี่ก็ ไว้แรงไปแล้วว่ะ เราเป็นน้ำเฮาได้วัคซีนดีบ่ะ ผัวสะเดือนติดเชื้อกะมาละเช้าละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า บ่มีเตียงนอนเลยนะ เตียงนอนเต็มเลยเหลือละ
แล้วก็มันไปหายแห้ง แต่ว่าคนที่บ่ฉีดวัคซีนน่ะอันตราย
นะ ไปเอาน้องไป ล้างมือน้องไป ไปล้างมือแล้วล้างมือกินน้ำเด้อ
กินตัวเองบ่กิน
ไปนะ เอาเอง เนี่ย
นักเลงหน่อย
เดี๋ยวนะ
ได้ยินเสียงรถพอมา อาบน้ำป้าหำแลนมาบ่ใส่หดเรือ
เดี๋ยว ดีใจพ่อแม่ ยังบ่ลืมพ่อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นเนาะ โทรวิดีโอคอลมื้อ แต่บ่ลืม มันคือสมัยแต่ก่อน
ป้าไปแล้วอิ่มแล้ว
ป้อนไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้อง อยากป่วนๆเลยจังเนาะ ครับ
ขับรถเก่าก็เบิกเขา ที่มันจะไปเฉยไป
ง่ายเลย มื่นไปหาหน่อไม้ ให้น้องต่ายไปหาหน่อไม้กับผามื่น โควิดเศร้าอ่ะ คืออยากกินหน่อไม้กระแสเนาะ
วันที่6เนาะไปเนาะ วันที่6นี้ วันที่3
อีก3 วันคือ30 วันคือ27เนาะ
อีก3 มื้อคือเดือนหนึ่ง
3 มื้อคือ30 วัน เพิ่นบ่มีคำสั่งให้ออกกับบ่ออก บ่ฝ่าฝืนพี่น้องเอ้ย
กฎระเบียบ
กฎระเบียบแต่หลายคนอยู่หลักมา แต่ว่าเฮา ปากท้องเฮาอยู่โรงงานเบิดพี่น้องอะ ถ้าบ่มีบ่เขียวหาเงินมันหยุดชะงัดเลยพี่น้อง ก็สิกินหยัง คิดฮอดครอบครัวไผก็คิดฮอดไผก็เป็นห่วงเบิดพี่น้อง แต่ว่าสิ่งสำคัญต้อง ปากท้องมันต้องเดิน สั่งให้ออกมาแล้วออกมา เราซื่อสัตย์เป็นตัวหน้าที่เนาะ ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ซื่อสัตย์ต่อผู้เพื่อนร่วมงาน
น่ะ
ยานเด้ บ่ยานบ่อีพอ หืม มือสั่นมือ ห้าหก หายใจพืช
ห้าหก
นี่มันสิกินมือฮะ
อันนี้อันหายเพิ่นนี่ อันหาย เอา
ไวขนาดนั้น ดีใจ ห้าหกว่ะพี่น้อง ดื้อ นับเลข เผ็ดบ่ มึง
ขัวลูกเอ้ย เฮ้ยขัว
เออจำเลย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อ ฝากเป็นกำลังใจสาวอึ่งช่องน้อยๆเด้อพี่น้อง ฝากช่องอย่าลืม อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ
คลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี ตายน้องพูนน้องไปจับกล้องเลยพูนพูนพูนนะ ไปสั่นขากล้องเลยพูน